เรียนคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 ที่เคารพ โรงเรียนชุมชนบ้านกระเดื่องโสภณประชานุกูล ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2459 โดยขุนณรงค์รักษาเขต นายอำเภอนางรองขณะนั้น ชื่อโรงเรียนวัดจอมปราสาท ต่อมาในปีพุทธศักราช 2468 ได้ย้ายจากวัดจอมปราสาทมาทำการสอนอยู่ ณ ศาลาโรงธรรมวัดโพธาราม และได้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนเป็น โรงเรียนประชาบาลตำบลจะบวกหนึ่ง วัดโพธาราม และในปีพุทธศักราช 2485 ได้เปลี่ยนชื่ออีกครั้งเป็น โรงเรียนประชาบาลตำบลนางรอง2 โสภณประชานุกูล จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2502 เป็นต้นมา ได้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนเป็น โรงเรียนชุมชนบ้านกระเดื่องโสภณประชานุกูล ปัจจุบันตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลถนนหัก อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หมู่บ้านในเขตบริการ 6 หมู่บ้าน ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 134 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 16 คน มีนางอัชราหลังแร่ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านกระเดื่องโสภณประชานุกูล ภายใต้การบริหารงานตามโครงสร้างการบริหารงาน 4 ฝ่าย ดังนี้ ด้านวิชาการ โรงเรียนชุมชนบ้านกระเดื่องโสภณประชานุกูล มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาอย่างเป็นปัจจุบันต่อเนื่องทุกปี มีการจัดกิจกรรมแก้ปัญหาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมการคิดวิเคราะห์ เพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างสร้างสรรค์ ผ่านกิจกรรมโครงการ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมภาษาไทยวันละคำ กิจกรรมภาษาอังกฤษวันละคำ และกิจกรรมการประกวดแข่งขันทักษะวิชาการ และงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน RT NT และ ONET จากกิจกรรมดังกล่าวส่งผลให้ในปีการศึกษา 2565 นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีผลการทดสอบระดับชาติ NT เฉลี่ยรวมทั้งสองด้านร้อยละ 73.15 สูงกว่าระดับประเทศ และสูงขึ้นร้อยละ 4.27 จากปีการศึกษาที่ผ่านมา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต มีคะแนนเฉลี่ยทั้ง 4 วิชา ร้อยละ 35.18 ซึ่งมีคะแนนเฉลี่ยรายวิชาภาษาไทยสูงกว่าระดับเขตพื้นที่และระดับประเทศ เมื่อเปรียบเทียบคะแนนเฉลี่ยปีการศึกษา 2564 ถึง 2565 พบว่า รายวิชาภาษาไทยมีผลคะแนนพัฒนาเพิ่มขึ้นร้อยละ 9.07 และรายวิชาวิทยาศาสตร์มีผลการพัฒนาเพิ่มขึ้นร้อยละ 4.16 และนักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ตามเกณฑ์มาตรฐานแต่ละระดับชั้นอยู่ในระดับดีร้อยละ 80 ขึ้นไป โรงเรียนยังได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียนได้ออกกำลังกายและเล่นกีฬาได้เหมาะสมกับวัย ผ่านกิจกรรมกายบริหารเพื่อสุขภาพ และโครงการส่งเสริมสุขภาพ โครงการอาหารกลางวัน และอาหารเสริมนม และยังจัดกิจกรรมกีฬาสี กีฬากลุ่ม ส่งผลให้ผู้เรียนมีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขร้อยละ 84.32 การจัดกิจกรรมส่งเสริมภาวะโภชนาการของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้รับโภชนาการที่ดี ถูกต้อง และสมบูรณ์ ส่งผลให้นักเรียนมีสุขภาพจิตที่ดี ร่าเริงแจ่มใส รู้จักปรับตัว ควบคุมอารมณ์ ให้อภัยและเห็นใจผู้อื่น ด้านงานบริหารงานบุคคล ด้านที่ 1 ครูโรงเรียนชุมชนบ้านกระเดื่องโศภนประชานุกูล ส่งเสริมวินัย คุณธรรม และจริยธรรม แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ จึงทำให้ครูและบุคลากรในโรงเรียนสามารถปฏิบัติตนได้ตามมาตรฐานของจรรยาบรรณวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองตามสมรรถนะหลัก และประพฤติตนแบบอย่างที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และการปฏิบัติงานที่ดีเสมอมา ด้านที่ 2 ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษามีการจัดสถานศึกษาเต็มศักยภาพ เต็มตามเวลา มีการนิเทศ เยี่ยมชั้นเรียน ให้คำแนะนำ และคำปรึกษาแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 2 ดาว ครูได้รับรางวัลต่างๆ เช่น รางวัลครูผู้สอนดีเด่น รางวัลการแข่งขันคัดลายมือ รางวัลการประกวดแต่งคำขวัญ รางวัลการแข่งขันคณิตคิดเร็ว รางวัลการแข่งขันการสร้างสรรค์ภาพ ด้วยการปะติด รางวัลการแข่งขันทางวิทยาศาสตร์ ไซโชว์ รางวัลการจัดสวนถาดแบบแห้ง รางวัลการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง และเพลงสากล รางวัลการประกวดมารยาทงามอย่างไทย รางวัลการแข่งขันวาดภาพด้วยโปรแกรมเพนต์ รางวัลการแข่งขันการใช้เข็มทิศ และการคาดคะเนและสะกดรอย รางวัลการแข่งขันวาดภาพ ระบายสี ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา 2565 ด้านงบประมาณ ด้านที่ 1 ด้านการเงินการบัญชีและพัสดุ โรงเรียนชุมชนบ้านกระเดื่องโสภณประชานุกูล มีการจัดหาวัสดุครุภัณฑ์ที่จำเป็นต่อการศึกษา มีระบบการควบคุมบำรุงและจำหน่ายพัสดุ พร้อมทั้งมีการประชุมวางแผนการใช้วัสดุครุภัณฑ์อย่างคุ้มค่า มีการจัดทำบัญชีทะเบียนพัสดุครุภัณฑ์ที่เป็นปัจจุบัน พร้อมทั้งมีการทำบัญชีรับและเก็บรักษาเงิน การจ่ายเงิน การจัดทำบัญชีการเงินถูกต้องตามระเบียบและเป็นปัจจุบัน ด้านที่ 2 ด้านงบประมาณ โรงเรียนมีการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี และแผนการใช้จ่ายงบประมาณ โดยมีโครงการกิจกรรมที่สอดคล้องกับนโยบาย กลยุทธ์ และจุดเด่นของหน่วยงานต้นสังกัด พร้อมทั้งมีการประเมินผลและรายงานการใช้จ่ายงบประมาณอย่างต่อเนื่อง ด้านบริหารงานทั่วไป ด้านที่ 1 บริหารยึดประโยชน์ของผู้เรียนเป็นสำคัญ สถานศึกษามีการจัดสภาพแวดล้อมโรงเรียนได้ปลอดภัย และเอื้อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ ครูมีการจัดบรรยากาศในห้องเรียนได้สะอาด เป็นระเบียบและปลอดภัย ด้านที่ 2 คุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงาน สถานศึกษามีการประกาศเจตนารมณ์สุจริต และนโยบาย No Gift Policy มีแผนปฏิบัติการการป้องกันการทุจริต ด้านที่ 3 ส่งเสริมการทำงานเป็นทีม และการสร้างเครือข่าย โรงเรียนมีการจัดโครงสร้างงานอย่างเป็นระบบ ทุกฝ่ายมีคณะกรรมการรับผิดชอบอย่างชัดเจน และส่งเสริมกระบวนการทำงานเป็นทีม ด้านที่ 4 ใช้ ICT สนับสนุนการบริหารจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ โรงเรียนได้ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการจัดการเรียนรู้ ครูสามารถใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีเว็บไซต์ Facebook เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กิจกรรมของโรงเรียนให้แก่ผู้ที่เกี่ยวข้องและบุคลากรทั่วไปได้เยี่ยมชมโรงเรียน